สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ พี่ได้ขออาหารแมว มาจากที่ทำงานหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะเอามาให้ กับไอตัวเม่นเนาะตัวเม่งหรือตัวเม่นนี่แหละ ตัวเม่นเนาะที่มันอยู่ในบ้านพี่นะ ก็จะเอามาให้ ไอตัวเม่งกินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน พี่เอา อาหารแมวมา แต่พี่ ไม่คิด ว่าตัวเม่งจะกล้าออกมากินนะคะ ตอนนี้ถ้าพี่ไม่เอาใส่ตอนนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมืดเร็ว ทุกคนหันไปทางนั้นค่ะนะ เห็นไหมคะขาวๆนั่น นี่ นี่ เพื่อนสี่ขามานั่งคอยค่ะทุกคน <laughs> พี่คิดว่าถ้าพี่เอาอาหารไปนี่ไอตัวนี้ต้อง ไอตัวนี้ต้องมากินอาหารตัวเม่งแน่เลยค่ะ นี่เห็นไหมเขานั่งคอยอยู่นั่นค่ะเขานั่งหลบไอ หลบลมค่ะทุกคน เพราะว่าลมแรงมากค่ะนี่ วันนี้ลมแรงมากพายุเข้า นะคะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกไปเลยนะ แต่พี่คิดว่าน้องแมวต้อง มากิน อาหารนี้แน่ๆค่ะ นี่ พี่คิดว่าน้องแมวต้องมากินอาหารนี้แน่ๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางดูนะคะ เพราะว่าถ้าจะเอาวางตอนกลางคืนพี่ก็ไม่ได้ออกมาอีกนะ นี่ค่ะทุกคนลมแรงมากค่ะนี่ นี่เดี๋ยวพี่เราเดินไปทางนี้เลย แต่พี่คิดว่าน้องแมวต้องมากินอาหารนี่แน่ๆเลย หรือไม่ก็จะจับเม่งกินเนาะทุกคนนี่ค่ะ เพราะว่าน้องเม่งจะอยู่ใต้นี้นะ จะอยู่ใต้นี้นะคะทุกคน นี่น้องเม่งจะอยู่ใต้นี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปวางไว้ในนี้เลย แต่พี่เคยเห็นน้องแมว น้องแมวเข้าไปในนี้เหมือนกันนะคะ โอ้ยมันไม่ได้แล้วมันมันแฉะค่ะทุกคน ข้างในนี้มันแฉะค่ะ จะเอาวางไว้ตรง ด้านนี้ มันจะขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะตัวเม่งมันจะเตี้ยมากเนาะ นี่ค่ะพี่จะเอาวางไว้นี่เลย แต่พี่คิดว่าตัวเม่งคงจะไม่มากินแน่เลย เพราะว่าตัวแมวมันมานี่แล้วนี่ น้องแมวมานี่แล้วค่ะทุกคน พี่เห็นน้องแมวมันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ไปไหนแล้ว นี่ ก็จะแอบมาพี่ว่าน้องแมวต้องมากินอาหารแน่เลย แต่ว่าน้องตัวเม่งนี่จะขึ้นได้หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้นี่ค่ะน้ำของพี่ค่ะทุกคน ขึ้นมาแล้วนี่ พี่ได้เอา อันนี้ใส่เนาะเอารองน้ำใหม่นะทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่เลยนี่ หยดทีละหยดสองหยดก็สะสมไปให้มันเต็มถังเนาะเราก็ไม่รู้ว่า ไอ้ช่วงนี้นี่มันจะหยุดเมื่อไหร่นะคะนี่ตัวแมวมานี่ค่ะทุกคนเมียว เมียว เมียว ไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะพี่ได้รองมาครึ่งถังแล้วเห็นไหม ทางนี้ครึ่งถังแล้วมันวิ่งมาหากันไม่ได้ค่ะ นี่สายนี้มันวิ่งมาหากันไม่ได้เนาะพี่จะต้องปิดวาล์วก่อนแล้วนี่ แล้วก็ทำความสะอาดตัวนี้เนาะทุกคนนี่ เพราะว่ามันสกปรกแล้วมันวิ่งมาหากันไม่ได้นะ และนี่ค่ะนี่สายอันนี้น่ะมันไม่ต้องใช้อะไรนะทุกคน ถ้าถ้าเกิดสายเขียวนี่มันตกนะเพราะว่ามี เอฟ ซี บอกว่าพี่ไม่ปิดวาล์ว มันปิดวาล์วไม่ได้ค่ะ เพราะมันเป็นสายตรงเลย สายตรงมากับไอสายสีเขียวนี่ค่ะนี่นี่อันนี้ก็คือมันดูดออกมานะนี่มันดูดมานี่นะคะนี่ มันดูดมานี่และสายเขียวมันต่อตรงนี้เลย มันจะปิดวาล์วไม่ได้ถ้ามันปิดวาล์วต้องทำวาล์วตัวนี้ค่ะแล้วปิด นะเพราะว่าสายนี้มันตรงมาเลยและถ้าเกิดอันเขียวเนี่ย ตกลงพื้นนะคะทุกคน ก็คือน้ำไหลหมดเลยนี่ ฝั่งนี้เหมือนกันนะนี่ นี่ที่ต่อมานี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันที่ไปในบ้านกระจกนะคะนี่ ไปในบ้านกระจกถ้าเกิดสายมันตกลงมานะคะหรือว่าอยู่ต่ำเนาะอยู่ต่ำไอ้ตัวนี้ก็จะดูดน้ำออกมานี่เลยแล้วก็ส่งต่อมานี่เลยนี่ มันก็จะส่งต่อมานี่แล้วก็ไหลออกเลยค่ะนี่เพราะว่าเราไม่มีวาล์วตรงนี้เราต้องหาวาล์วตรงนี้มามาล็อกตัวนี้ไว้ค่ะ หรือไม่ก็ถอดตัวนี้ออกเวลาเราใช้งานเสร็จต้องถอดตัวนี้ออกแล้วก็ต้องทำวาล์วตัวนี้ค่ะ หรือให้เจ้าพ่อทำวาล์วตัวนี้ใหม่นี่ค่ะ นี่เพราะว่าถ้าเกิดสายเขียวลงลงพื้นหญ้าเมื่อไหร่ก็คือเรียบร้อยค่ะ นี่ นี่ค่ะก็คือเรียบร้อยเลยนี่พี่ก็เอามาวางไว้บนนี้เลย เพราะว่าป้องกันไว้ตกอีกค่ะเพราะลมแรงมากค่ะทุกคน ลมมันแรงมากค่ะเราต้องป้องกันไว้นี่เลย ไม่ให้มัน ไม่ให้มันไหลออกค่ะ หรือว่าไม่ให้มันตกค่ะ แล้วเราค่อยสะสมน้ำใหม่ค่ะทุกคน แม่เสียดายน้ำพี่จนอะ เพราะว่าพี่คิดว่า <laughs> กลัวว่าอยู่ๆก็ฝนหยุดขึ้นมา น้ำพี่นี่ไม่มี ใช้ใน หน้าหน้าร้อนแน่เลยนะ ตอนนี้เราก็มารองใหม่เลยค่ะก็หวังว่ามันจะ ไอ้น้ำจะไอ้นั่นให้เรานะทุกคน ก็หยดทีละหยดก็ยังดีตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ได้เลยครึ่งแล้วนะฝั่งนี้แล้วก็พี่ก็ต้องไปเปลี่ยนเอาฝั่งนั้นเพราะว่าจะส่งให้มันส่งมาหากันนี่มันไม่วิ่งมาหาค่ะมันจะเป็นเหมือนเศษตะกอนเนาะหรือว่าไอ้ขี้ตะไคร้นี่เนาะมันมาอุดรูไว้นะทุกคน มันก็เลยทำให้มันไม่ไหลส่งหากันในถังนี้ไอ้พี่ก็เลยย้าย ย้ายไอ้ อะไรนะรางน้ำให้มันข้าม มาหยดฝั่งนี้แล้วมันก็ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วค่ะนี่ ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเนาะนี่ นี่ก็เหลือนี่ค่ะ สามพันลิตร หมดเลย <laughs> นี่ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นใหม่ค่ะนี่พี่ก็เอาอาหาร ไอ้มาให้ตัวเม่นนะแต่พี่คิดว่า มันไม่พ้นจากแมวหรอกค่ะแมวมันต้องมากิน แมวต้องมากินอาหารแทนแน่เลยนี่เพราะพี่เคยเห็นน้องแมวมันเข้าไปหลบอยู่ในนี้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นที่นอนอย่างสบายเลยนะ โดยที่ไม่ต้องไอ้กลัวว่า ไอ้ฝนจะสาดหรือว่าหนาวนะคะทุกคน นี่และพี่ก็เลยลองดูว่า ให้อาหารนี่มันจะหมดไหม <laughs> ถ้าหมดนี่พี่ก็คิดว่าคงจะเป็นแมวนั่นแหละกินค่ะนี่ค่ะพี่เอาวางไว้ข้างในลึกๆนั่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็คอยดูว่ามันจะออกมากินให้เราไหมเนาะ เพราะว่าสงสารมันแต่มันก็หากินของมันได้นะเพราะมันอยู่นี่มานานแล้วนะ แต่เมื่อก่อนมันมีแม่แล้วก็มีลูกสามนะแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะออกมาตอนกลางคืนค่ะพอดีเลยวันนั้นในเพื่อนพี่ได้ออกมาแล้วก็เจอ เจอน้องเม่นอยู่ตรงนี้เนาะนี่ อยู่ตรงหญ้าตรงนี้นะมากินแอปเปิลค่ะ นะ ก็เราก็เลยคิดว่าเออมันยังรอดอยู่ยังมีชีวิตอยู่เราก็เลยเอาอาหารมาให้กินค่ะโอเคค่ะน้ำของเราก็มาอัปเดตน้ำด้วยนะน้ำก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วดีใจค่ะเดี๋ยวก็ถ้าฝนตกมาแบบนี้ก็เราก็จะได้เต็มถังคืนค่ะทุกคนดีนะที่ออกมาเจอก่อนเนาะไม่งั้นนี่อดเลยหน้าหนาวนี่เอ้ยหน้าร้อนนี่โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย